ฟืนนี่คือแบบ อยู่เกาหลีนี่ถ้าไม่ทำเองนี่หากินไม่ได้นะทุกคนถ้าไม่ทำเองนะ
ก็คือต้องเผื่อไว้ห้ามอิ่มข้าวมันไก่ต้องเผื่อไว้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกว่าจะได้แบบนี้มานี่คือแบบลองผิดลองถูกมาหลายรอบนะทุกคนดู กว่าจะได้อย่างนี้มานี่โหอันนี้นี่ทำขายได้เลยนะเนี่ย
อืม
ไอ้ข้าวฟืนเนื้อประมาณนี้คือ
มันไม่ได้ง่ายเลยนะทำข้าวฟืนอะบอกตรง
ผ่านแล้ว ใช่ใช่ เนี่ยทำขายได้แล้ว
กูทำกูเจ็บแขนไปหมดไม่มีใครมาช่วยกูคน
นี่ทุกคน
มันต้องคนด้วยใช่ไหม
ก่อนจะเริ่มงานนะฮะเราต้องเดินด้วยน้ำก่อนนะทุกคน
ร้อนไปหมดอ่ะ
ดู
แล้วกูว่าทำคนเดียวด้วยไง
มันต้องคนอยู่ตลอดเวลาใช่ปะ
นะครับ หน้าบ้านเราเลยนะทุกคนนี่สวนสาธารณะเกาหลีนะครับ
กูก็ปล่อยทิ้งบ้างกูก็ไม่คนบ้างกูเหนื่อย
เอาถ้าไม่คนมันจะไหม้ไม่ใช่หรอ
วันนี้อากาศดีนะอากาศดีตอนนี้
ไม่ ตูดไง
พี่บอยได้กินข้าวหรือยังเนี่ยวันนี้
กินไปมื้อแล้วแต่นี่จะทำเสร็จแล้วมาเลยเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลย
นี่ทุกคน โอเคนะฮะเดี๋ยวรอทุกคนมาก่อนนะครับไม่รู้ว่ามีใครมาบ้างนะครับทุก
โอ้อันนี้ไก่กี่ตัวเนี่ย
ไก่สองตัว
คน
ใหญ่มากมึงซื้อที่ไอ้เนี่ย
ไก่ตัวใหญ่นะ
กี่บาทตัวหนึ่งกี่บาท
ยุหมาเนี่ย
โอเคนะเดี๋ยวให้พี่บอย
5,900
เท่าไหร่พี่
ชงเหล้าก่อนนะครับทุกคน
5,900
5,900